มาเอาที่นี่พี่น้องเอาสุดท้ายแล้วที่นี่คลิปตลาดควาย ตลาดควาย ตลาดควายอันนี้ซื้อเรียบร้อยแล้วนี่ ซื้อขายเรียบร้อยตัวนี้ พ่นสีเรียบร้อย นี่ตัวนี้งามวะ รูปอะไรพี่น้อง
บ่มีลูกไหนดอกครับลูกพื้นบ้านเท่านี้
โอ้มันซื้อแล้วเนาะนี่สีเรียบร้อยแล้ว โอ้เรียบร้อยปิดการขายได้ไปไหนซื้อ เท่าไหร่
13,000
ฮะ
13,000
เอาสีกับไปเวียนซื้อ โอ้ยไปสีเป็นไรนะมันสิเปลืองสีเท่าไหร่ซื้อไปเท่าไหร่เฮ้ยซื้อไปเท่าไหร่
13,000
โอ้ย13,000บางอย่างตัวใหญ่เลยพี่น้องเรียบร้อยปิดการขาย
เสียเนี่ยเสียเนี่ยเสียที่นี่
เรียบร้อยแต่ว่าควายมันมีขาดแต่คุณเนี่ยพี่น้องมึงเรียบมันน่ะ ควายมันมี ซื้อขอกซื้อขอก
8,000 9,000
เออ
มาซื้อ
เบอร์เก้าเบอร์แปด
15,000
บอกวัน เอามันจะจำ3,000นี่
ใส่
เอาที่ไหน
เงินยังวะน่ะ โอ้เงิน
เวียด
ดอก
เอาพอ
ไม่นิดหน่อยเว้ยโอ้ยถือให้นอพอเนาะ ตัวผูหน่อย ย่างเบิ่งก่อน ตัวผู้สมัครจะเป็นตัวผู้พี่น้องครับ ตัวผู้ได้พี่น้องผมสิหาควายแม่เบิ่งว่ามีอยู่ควายแม่ถึงควายผู้ ตัวเมื่อกี้ถือแห้ง 13,000ตัวผู้หน่อย เบิ่งตัวนี้ก่อนนะ เท่าไรละพอตัวนี้ตัวผู้นี่ไหม สองเขาให้เท่าไรตอนนี้ ให้20,000ซื้อ พอเจ้าเท่าไร20,000เท่าไร22,000ตัวผู้ มันเขาให้20,000โอ้ บอกแง่ยิงพี่น้องงามอยู่แล้วตัวนี้เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่ยังเหลือหลายอยู่พี่น้องครับ เท่าไรละพอตอนนี้บอกยัง
34,500
ไซส์ตัวใด
ต้นนั้นนะตัวเถอะ
30,000เท่าใด
4,500
มันให้เท่าไรละเบียดเท่าใด
ให้8,500 20,000
<laughs> เอากลับไปเลี้ยงสิเนาะเอากลับไปเลี้ยงมาขายไหม ให้ถือหมดเว้ย ตัวนี้นะพี่ตัวนี้
ตัวนี้ก็ให้34,000
34ท่อเจ้าเท่าไหร่
41,000
41,000มันให้34ผมบอกแล้วเวียดมันต่อควายนี่มันต่อถือแห้งนี่น้อง ว่าเป็นลายสนามน่ะอยู่ยโสกันสิล่ะ มันต่อลงไปทีละ5,000พุ่นเด้พี่น้อง โอ้ตัวแม่ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ตัวแม่เด้อสามสาวเลยพี่น้องผมบ่ได้เบิ่งเอาเบิ่งตัวนี้ก่อนแม่พันธุ์ตัวนี้ได้ สูงเมตร40บวกบวก34แต่เวียดให้ไต่30,000แล้วนะ <laughs> ถือโคตรแล้ววะ โอ้ตัวนี้ได้อยู่เนาะแม่พันธุ์เนาะ ได้เลยตัวนี้เอาเลขผมมาโทรศัพท์ผมที่นี่
080
080
470
470
5974
5974นี่ก็แม่นที่นี่ชุดนี้
ตัวนี้ก็แม่นเบิดทั้งนั้น
มาเอาชุดท้ายชุดนี้แล้วก็สิกลับได้พี่น้องเพราะว่า สิกลับตั้งศรีสะเกษไปหมดที่สุดเขาค้ำข้อ ตัวนั้น34ตัวนี้แม่นี่ สองแม่เปิดเท่าไหร่พี่ ซ้ำกันบ่ คู่นี่เนาะ85ตกตัวละ40,000 42,000 42,500เล็บขา แม่พันแม่บอกได้พี่น้องเพิ่นได้อุ้ยอย่าตื่นอย่าตื่นย่อๆลูก มึงไปก่อน ตกตัวละ40,000กว่า เรียกโทรศัพท์พี่ ศูนย์ เบอร์เมื่อกี้เนาะ เบอร์กับเมื่อกี้เด้อเบอร์กับตัวนั้น ฮ่านี่บอกเสียงดังนะเว้ยกูตกใจเหรอ ไป บวกเวียดแม่มึงต่อควายนี่แม่งโตโหดชิบหาย เท่าไหร่ละพอได้
62,000
62ตัวแม่บ่ม่านนะบ่นี่
ตัวแม่ครับตัวแม่
ตัวแม่เด้อ 62
มันได้สมหรอก
ว้ากล่องคือจะนอกไปอีกแล้วเว้ย
บ่ทองบ่ทอง
บ่ทองเนาะ
ไป
เขาให้เท่าไหร่ล่ะพี่พ่อเวียดไม่ให้เท่าไหร่
เอาให้50,000
เวียดไม่ให้50,000บ่ขาย
บ่ขาย
พอเสียเท่าไหร่62 62ตัวแม่ สูงเมตร40ไปปลาย เวียดมันไหนถือโคตรพี่น้องเห็นว่าเวียดต่อควายเนี่ยต่อถือชิบหายมา มาเอาเบอร์มา เบอร์เจ้า ศูนย์โทรศัพท์ ศูนย์
โอ้ย
จำได้บ่
มันจำบ่ได้เด้
จื้อได้บ่ จื้อบ่ได้เนาะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง62ได้เนาะซ้ำนี่พี่น้องครับมันให้เท่าไหร่
ให้50,000
โอ้หางเห็นบ่มันต่อลงมาเป็นหมื่นเลยเนาะ เห็นบ่ล่ะผมพอถือพี่น้องเวียดนี่แม่งต่อโหดชิบหายต่อควายนี่แม่งต่อลงทีละหมื่นทีละ5,000หมดไหน
โอ้ย
ยโสกันน่ะ ยโสมันก็ตองสิ เขาต่อห้อง100,000มันจะต่อลงมา <laughs> ต่อห้องสูงไว้พี่น้องผมบอกพี่น้องแล้วว่าสองสูงไว้โหลดโอ้ โอ้ยโอ้ยเป่า
เอามัน
อุ้ย
หนักเงินหนักเงิน
หนักเงินจะตกบวยลงมาเลยเว้ย เอาพี่น้องครับ ควายมื้อนี้ ก็พอได้เรื่อยๆพี่น้องต้องขาย มันซื้อถึกนะ พี่ มองจ่ายเงินเพิ่นนะ ขอบคุณหลายขอมารับชมพี่น้องครับพ่อกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วประเทศนี้เพราะว่าเดี๋ยวสิไปตัดต่อให้พี่น้องเบิ่ง ครับขอบคุณหลายที่เขามารับชมควายก็ขายได้อยู่มื้อนี้พี่น้องถือว่าดีราคาดีอยู่ดีกว่างัว ครับพี่